สวัสดีครับมากลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้ใส่เสื้อทีมชาติอเมริกาอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยหลังเกมอุ่นเครื่องเกมที่ สอง ของทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับ ตอนนี้ก็ทีมชาติสหรัฐอเมริกานะมาเก็บตัวที่ดูไบแล้ว แล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เตรียมตัวจะบินกลับเข้าฝรั่งเศสนะ ก็มาเก็บตัวก่อนมีอุ่นเครื่องเกม สอง เกม เกมเมื่อคืนเนี่ยเจอกับ Australia นะครับ เจอของจอร์จกิดดี้แพตตี้มิล เปิดเกมมาเนี่ยทีมชาติสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้มีการเปลี่ยน line-up เปลี่ยนชุดผู้เล่นนะครับ จะเป็น jasontatum lebronjames Edwards stephencurry มีการปรับทัพนิดนึงบูเกอร์กับ jrueholiday ไปเป็นตัวสำรองอะไรเงี้ย ก็ดูเป็นทีมที่ดูด้วยตาเนื้อเนี่ย ผมรู้สึกว่า ลงตัวนะ ดูเป็นทีมที่กลมกล่อมดูเข้ากันได้ แต่พอเปิดเกมเล่นกันจริงๆเนี่ยมันดูไม่เข้ากันสักเท่าไหร่ ผมรู้สึกว่ามันยังมีจุดอ่อนในการเล่นเกมรับ แล้วก็เกมรุกเนี่ยมันติดติดขัดขัด joelembiid เนี่ยไม่ได้ perform แบบที่เราคาดหวัง เกมมันเลยเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเบียดกันมากๆใน quarter แรก สูสีแลกกันไปแลกกันมานำอยู่นิดนึง ก่อนที่พอใช้ประมาณครึ่งหนึ่งเลย ครึ่ง quarter ปุ๊บเขาเปลี่ยนชุดสองเลย พอชุดสองลงเล่นเนี่ยจากมันสูสีอยู่เนี่ยชุดสองดูตัวเหมือนจะขี้เหร่jrueholiday booker ฮาริเบอร์ตัน แบมเดบโย anthonydavis ตัววงนอกเนี่ยไม่มีตัวทำจ๋าๆ ผมนั่งดูเนี่ยก็มีการไลน์คุยกับเพื่อนนะเพื่อนก็ไลน์มาบอกเฮ้ยคุณดูหน่อยดีว่าชุดสองเนี่ยมันดูแบบขี้เหร่นะอะไรเงี้ยแต่ผมบอกว่าเฮ้ยคุณลองสังเกตเกมดีๆ เกมรุกเนี่ยพอไปตั้ง ห้า คนเนี่ยมันอาจจะตื้อๆหน่อย เพราะมันเป็นjrueholiday เป็นแฮร์รี่เบอร์ตันมันเป็นตัวถือ สอง ตัว แต่ว่าถ้าเราดูสกอร์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยจากแต้มมันสูสีอะกลายเป็นอเมริกาเนี่ย run ห่างไปเรื่อยๆ ก่อนจะจบ quarter แรกที่ สามสิบสอง ต่อ ยี่สิบเอ็ด ชุดสองเนี่ยทำงานได้ดีมาก พวกผู้เล่นชุดสองเนี่ยทุกคนที่ลงไปเล่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฮอลิเดย์ไม่ว่าจะเป็นบูเกอร์แบมเดวิดเป็นสายเล่นเกมรับทั้งหมด เลยทำให้ช่วงนั้นเนี่ยเกมรับมันแน่น แล้วก็ใช้เกม fast break สวนกลับสวนกลับสวนกลับโกยแต้มมาเรื่อยๆ แล้วก็เปิด quarter สองก็ยังเล่นชุดนี้อยู่ก็ยัง run แต้มอย่างต่อเนื่อง แล้วก็กลาง quarter สองเอาชุดตัวจริงกลับมา เกมก็ สมมุติตอนนั้นเนี่ยมันประมาณ สิบหกสิบเจ็ด แต้มเปลี่ยนตัวจริงกลับมา จบ quarter สองเนี่ยก็นำห้าสิบสาม สามสิบเจ็ด มัน ชุดผู้เล่นชุดแรกอะแต้มไม่ได้เดินเลย แต้มเท่าไหนสมมุติ ก่อนลง สิบหก จบเกมก็ สิบหก ก่อนลง สิบเจ็ด จบเกมก็ สิบเจ็ด มันจะเห็นได้ว่าชุดผู้เล่นชุดแรกเนี่ยไม่สามารถฉีกแต้มได้เลย เกมมันแบบตัวตัวกันไปอะแล้วก็เข้าสู่ quarter ที่ สาม ชุด สอง ลงมาอีกเล่นได้ดี เปลี่ยนชุดแรกกลับมา quarter สามเนี่ยชุดแรกควอตแบบ turnover เยอะมาก แล้วก็ทำให้โมเมนตัมเกมเนี่ยพังพอสมควร Australia เริ่มจะใจฟื้นแล้ว เริ่มจะกลับมาสู่เกมได้แล้ว จบ quarter สามอเมริกานำอยู่ เจ็ดสิบหก ต่อ หกสิบเอ็ด ช่องว่าง สิบห้า คะแนน เข้าสู่ quarter สี่ ชุดแรก turnover ยับมาก จน Australia เนี่ยไล่มาเหลือแต้มหลักเดียว แล้วจี้ตูดมามากสุดเนี่ยเหลือ หก แต้มมั้งแบบจะพลิกเกมได้อยู่แล้วอะสุดท้ายเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนชุด สอง กลับมา แล้วก็ชุด สอง เนี่ยข้อเสียคือไปนั่งนานแล้วอะไปนั่งจนเครื่องเย็นแล้วอะแล้ว Australia จากแบบมันไม่มั่นใจอะมันเล่นจนฟอร์มมันสุดแล้วอะ ก็เอาชุด สอง ลงมาบทกับ Australia มันก็เล่นไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่ว่ามาโดนฮาริเบอร์ตันยิง สาม แต้ม สอง ดอก โป้งโป้งไปเลย ตรงนั้นก็เป็นเกมที่ที่ขาดไปสุดท้ายแล้วเนี่ยอเมริกาก็เกือบจะโดนนะ แต่เอาตัวรอดกลับมาได้มาชนะที่สกอร์ เก้าสิบแปด ต่อ เก้าสิบสอง นะ เดี๋ยวมาดู ห้า ประเด็นหลังเกมดีกว่าว่าผมเห็นอะไรบ้างในเกมนี้นะครับ ประเด็นแรกนะครับ Man of the Match ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเกม ผมยกให้ท่านผอแอนโทนีเดวิสนะ เมื่อวานมี สิบเจ็ด คะแนน มี สิบสี่ rebound มี หนึ่ง assist มี สอง บล็อก มี หนึ่ง steal field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเมื่อวานเนี่ย เราเราเป็นเลเกอร์แฟนเนอะทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะ เรารู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันเคยมีบางคอมเมนต์ว่า trade trade เดวิสออกไป trade trade ออกไป เดี๋ยวก็อยู่ก็เจ็บ เดี๋ยวก็เล่นได้ประมาณนี้ไม่ไปไหน เมื่อวานนั่งดูเนี่ย ผมหัวเราะในใจนะ <laughs> นี่แหละพวกมึงที่แบบอยากให้ trade เดวิสมึงดูซักเกมนี้เก่งชิบหาย ซึ่งเมื่อวานท่านผออ่ะคือความแตกต่างของเกมนี้เลยนะ เป็นความแตกต่างเลยนะ ท่านผอของเราเนี่ย เกมใต้แป้นดุ ดุมากดุแบบดุแล้วดุอีกและ rebound นะ คุณยิงไปเถอะ เดี๋ยวเดวิสมันเก็บมาให้ พอเก็บมาให้มัน dunk เห็นนะ dunk อัดห่วง มันโดนห่วงในออกไปสองลูกนะ ไม่งั้น field goal มันดีกว่านี้อีก dunk ก็ดุเล่นใต้แป้นก็ดุแล้วใต้แป้นนะ คือเอมบีดเนี่ยไปโดนจ็อกแลนเดลชนชนชนจนกระหย่องไปหมดละ แต่ผออลงมากดกดกดไอ้เหี้ยโหดชิบหาย ผมเลยรู้สึกว่าแบบ เนี่ย ใครที่แบบอยาก trade เดวิสนะ คุณจะเห็นเลยว่าในวงในทีมชาตินะ เดวิสดีที่สุดในสายตาผมนะ และการเล่นเกมรุกอ่ะมันมันครบเครื่อง สอง คะแนนก็ยิงได้ ไป baseline รอยิง สาม แต้ม เดวิสก็ทำไม่ได้ ผมผม love เดวิสมาก แล้วทั้ง rebound ทั้งป้องกันแล้วไอ้ตอนจังหวะเล่นเกมรับนะ สลับตัวประกบไปมาแล้วก็บางคนเนี่ยลอยมาดื้อๆนะเพราะ Australia ชอบลอยแบบไม่ดูอะไรอะ่ะ เจอเดวิสตบโบโบโบผมแบบ นี่แหละผู้เล่นที่ดีที่สุด นี่เป็นตัวจริงมา นี่เป็นตัวสำรองสองนัดนะ และในสายตาผมเนี่ยเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมมาสองเกมนะ ผมว่าบางทีเนี่ยอาจจะเป็นตัวจริงได้ ประเด็นที่สองเนี่ยเขาเขาเพิ่งมีข่าวเมื่อเช้าเลยก็คือ มันเหมือนว่ามันสตีฟเคอร์เนี่ยยังไม่การันตีตัวจริงกับเอมบีดนะ แม้ว่าเอมบีดเนี่ยจะเป็นเซนเตอร์ตัวหลักมา สองเกมละเอมบีดในเกมเมื่อวานเนี่ยก็ไม่แย่มี สิบ คะแนน แล้วก็มี ห้า rebound ซึ่งโดยรวมเนี่ยเอมบีดเมื่อวานมัน ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่อ่ะมันไปเสีย turnover เยอะเมื่อวานมีสาม turnover ไปส่งเสียจังหวะ quarter สาม quarter สี่ที่โดนไล่มาเนี่ยเอ็มบีเนี่ยตัวเล่นเสียเลยแล้วพอมีเขาอยู่ในสนามอ่ะ ผมผมรู้สึกว่าเวลาบอลมันอยู่ที่เขาอ่ะบอล space บอล movement หลังจากเอ็มบีได้บอลอ่ะมันจะไม่เกิดขึ้นมันจะเล่นเหมือนนิสัยของซิกเซอร์ซิกเซอร์เนี่ยเขาเป็นพระเจ้าไงเขาได้บอลปุ๊บเขาเล่นคนเดียวนึกออกไหมแต่พอเล่นเมกาไม่มีเทพเต็มไปหมดเลยอ่ะ เอ ดี มันยังคายบอลแบมมันยังคายบอลแต่บอลบอลถึงเอ็มบีเนี่ยทุกคนก็ยืนดูแล้วรอมันเล่นซึ่งเกมมันไม่ flow อ่ะมันควรจะลื่นไหลได้มากกว่านี้ผมเลยรู้สึกว่าแล้วเกมรับเนี่ย ก็ไม่ค่อยดี ไม่ดีบางทีก็เสีย rebound เสียฟาวง่ายอีกผมรู้สึกว่า ดูมาสองนัดยังไม่ถูกใจเอ็มบีเท่าไหร่นะซึ่งหลังเกมเนี่ยโค้ชสตีฟเคอร์เนี่ยก็มีให้สัมภาษณ์ถึงเอ็มบีนะว่าแบบเออมันยังแบบ มันยังปรับตัวมันยังต้องแบบซ้อมลงระบบด้วยกันแล้วก็ดูก่อนว่าแบบแต่เขามองว่าการซ้อมของเอ็มบีเนี่ยมันก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นมันก็ไปในทิศทางที่ดีเขาก็เหมือนยังลองผู้เล่นอยู่แล้วก็ต้องใช้เวลาปรับปรุงกันแต่เขามองว่าด้วยทักษะของเอ็มบีเนี่ยโค้ชสตีฟเคอร์เขาชอบแต่ว่า สองเกมแล้วไม่ถูกใจอ่ะผมรู้สึกว่าประเด็นเนี้ยเอาให้คุณตัดสินดีกว่าว่าคุณเนี่ยอยากให้เดวิดหรือว่าเอ็มบีดเป็นผู้เล่นตัวจริงมากกว่ากันนะประเด็นต่อมานะครับอยากให้ดูผู้เล่นตัวจริงนิดนึงผู้เล่นตัวจริงเนี่ยจะเป็นเอ็มบีดเป็นเลบอนเป็นเคอรี่เป็นเททัมเป็นเอ็ดเวิร์ดเททัมกับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยไม่ได้ไม่เสียเก็บไปก่อนแต่ว่าวันนี้ เอ็มบีดก็เกมรับไม่ได้ดีเท่าไหร่ เลบอนก็ประมาณนึงแต่เคอรี่เนี่ยจะเป็นตัวที่โดนเจาะมากที่สุดพูดตรงๆแล้วกันคือดูเกมเนี่ย Australia เนี่ยเขาจะหาคนมา post play มาบุกใส่เคอรี่เป็นหลักเลยแล้วก็หลายต่อหลายอย่างก็โดนเจาะพอสมควรนะครับเมื่อวานเนี่ย stephencurry เนี่ยต้องบอกว่า คนอื่นเนี่ย effective เนี่ยก็ยังบวกหมดนะคนที่ติดลบเนี่ยมีคนเดียวคือ stephencurry แล้วเมื่อวานเคอรี่เนี่ยยิงหกลงหนึ่งด้วยแล้วการเล่นเกมรับมันดูเป็นบ่อน้ำมันอ่ะมันโดนเจาะคนเดียวอ่ะซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าสเตฟแม่งเป็นคนเก่งอ่ะยังไงเราก็ต้องใช้สเตฟอ่ะแต่ว่า จะต้องปรับยังไงจะต้องแก้ยังไงอันเนี้ยผมไม่รู้ว่าเคอร์เขาจะทำยังไงให้ทีมชุดแรกอ่ะมันสมดุลผมรู้สึกว่าดูมาสองเกมอ่ะผู้เล่นชุดแรกอ่ะมันยังเล่นมันยังเล่นเกมรับไม่ได้แบบเลเวลที่เราคาดหวังอ่ะอันเนี้ยก็เป็นหนึ่งโจทย์ที่เราจะต้องเฝ้าดูกันต่อไปว่าเขาจะแสดงผลงานอะไรให้เราดูนะประเด็นต่อมาเนี่ยผมชอบผู้เล่นชุดสองมากตอนนี้ผู้เล่นชุดสองที่ชอบเนี่ยเป็นเดวิดเป็นแบม แล้วพอเอาจูลงมาเอาแบมเอาดีบุ๊กลงมาแล้วมีฮาริ คือเกมชุดสองเนี่ยมันเล่นเกมรับแน่นมากมันเล่นเกมรับแน่นและ transition เกมสวนกลับได้แต้มตลอดผมรู้สึกว่าเมื่อวานเนี่ยประสิทธิภาพของผู้เล่นชุดสองเนี่ยดีกว่าผู้เล่นชุดหลัก ถ้าไปดูคะแนนไอ้บวกลบอะว่าอยู่ในสนามเป็นแต้มเป็นบวกเป็นลบอะผู้เล่นตัวจริงอเมริกาเนี่ยติดลบนะคุณ คนที่ทำให้แต้มบวกเนี่ยเป็นผู้เล่นชุด สอง เป็นหลัก แล้วก็คนที่เล่นดีๆเนี่ยบูเกอร์อเดบาโยเมื่อวานเนี่ยมีเดวิดมี สิบเจ็ด บูเกอร์มี สิบหก แบมมี สิบ Jrue Holiday มี ห้า ฮาริเบอร์ตันมี หก แล้ว หก ของฮาริเบอร์ตันเนี่ยเป็น หกสำคัญ ตอนนี้กลายเป็นว่า สอง นัดแล้วนะ ชุด สอง ดูลงล็อกกว่าผู้เล่นชุดแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะ ฝั่ง Australia กันบ้าง Australia เนี่ย เหมือนกำลังจะก้าวสู่ยุคใหม่แล้ว ซึ่งก็ดูเป็นทีมที่มี มีหลายคนที่น่าคาดหวังได้ จอร์จกิดดี้เมื่อวานมี สิบเจ็ด คะแนน แล้วก็มี เจ็ด แอสซิสต์ฟอร์มสวยอยู่นะ แล้วก็จ็อกแลนเดล เซนเตอร์ตัวเก่งใน เอ็น บี เอ ดูไม่เก่งเลย แต่เมื่อวานมี ยี่สิบ คะแนน rebound เจ็ด ครั้ง เล่นใต้แป้นได้ดีมาก แล้วก็ไดสันแดเนียลเมื่อวานถูกใจผมนะ ไดสันแดเนียลเนี่ยมี สิบสี่ คะแนน แล้วตัวสำรองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอ็กซัมหรือว่าจอร์จกรีนเนี่ยก็ลงมามี หก คะแนน ก็อยู่ในมาตรฐานที่ดี ผมมองว่า Australia เนี่ยมีลุ้นลุ้นติดเหรียญทองแดงได้นะ กับคุณภาพทีมที่มีอยู่ไม่แย่เลยสำหรับ Australia บูเกอร์เนี่ยก็บอกว่าเมื่อวานเนี่ยมันมันเป็นเกมที่ไม่ลื่นไหล quarter สาม quarter สี่เนี่ยเราเสีย turnover มากเกินไป ถ้าเราพลาดเล่นแบบฟอร์มแบบ quarter สาม quarter สี่เนี่ยโอกาสจะว่าวแชมป์ก็มีนะ ซึ่งโค้ชสตีฟเคิร์กก็มองเหมือนกันว่าเกม quarter สามเนี่ยเป็นเกมที่เราเสีย turnover แล้วก็เล่นบอลเสียมากเกินไปอ่ะอันนี้คือปัญหาสำคัญของทีมชาติชุดนี้นะ ซึ่งก็ต้องดูแหละว่าเขาจะแก้เกมกลับมายังไง แล้วก็จะกลับมาสู่ร่องสู่รอยได้ไหมมันมันยังอุ่นเครื่องอ่ะมันยังเพิ่งจูนทีมกันไม่นานอ่ะผมมองว่าอเมริกาเนี่ยก็ยังไปต่อได้ คุณคิดเห็นอย่างไรมีมุมมองไหนในเกมนี้คอมเมนต์มานะครับ วันนี้ลาแล้วจ้ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย